กลับมาพบกับ Motor Muse อีกครั้งช่องที่จะพาคุณไปค้นพบโลกของยนตรกรรมรุ่นใหม่ๆ ดีไซน์สุดตื่นตาและรถ ที่จะกำหนดอนาคตแห่งการขับขี่หากคุณคือคนรักรถที่อยากรู้จักทุกมุมของยนตรกรรมนี่คือที่ที่เหมาะสำหรับคุณกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับรถที่หลายคนรอคอยนั่นคือ Toyota Mini Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังสร้างกระแสและอาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาด Toyota Fortuner เป็นชื่อที่หลายคนคุ้นเคยกันดีมายาวนานมันคือ เอส ยู วี ขนาดกลางที่โดดเด่น ด้วยความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และเป็นที่นิยมในหลายประเทศ ทั้งในเอเชีย และแอฟริกาแต่ในครั้งนี้ Toyota ได้หยิบเอา ดี เอ็น เอ ความอึดและบึกบึนของ Fortuner มาปรับโฉมใหม่ ในขนาดกระทัดรัดกลายเป็น Mini Fortuner ที่ออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ในยุคใหม่ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่บางครั้งอาจเกะกะหรือใช้งานไม่สะดวกนัก สิ่งที่ทำให้ Toyota Mini Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก น่าสนใจคือความเป็นมิตรต่อผู้ใช้ ในทุกมิติ Fortuner รุ่นปกติมักมีขนาดและราคาที่อยู่ในระดับพรีเมียมทำให้ไม่ใช่ทุกคนที่จะเอื้อมถึงแต่ Mini Fortuner ถูกวางตัวให้เล็กกว่าเบากว่า และราคาจับต้องได้มากขึ้น แต่ยังคงความเป็น เอส ยู วี ในสไตล์ Fortuner ที่แข็งแกร่ง มีบุคลิกโดดเด่น และสามารถใช้งานได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ดีไซน์ภายนอกนั้นยังคงสะท้อนภาพลักษณ์ของ Fortuner อย่างชัดเจน ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ ทรงพลังไฟหน้าเลดทรงเฉียบบัมเปอร์ดูแข็งแรงสปอร์ตเส้นสายรอบคันถูกย่อส่วนให้กระทัดรัดลงแต่ยังคงความบึกบึน และความมั่นใจในทุกมุมมองระยะฐานล้อสั้นลงเพื่อความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองแต่ยังคงความสูงใต้ท้องรถที่เพียงพอสำหรับการลุยทาง ทุรกันดารเบาๆได้สบาย ภายในห้องโดยสารโตโยต้าตั้งใจออกแบบ ให้ใช้งานได้จริง และสะดวกสบายแม้จะไม่กว้างเท่า Fortuner ตัวใหญ่ แต่การจัดวางพื้นที่ฉลาด และลงตัวเบาะนั่งนุ่มนวลพร้อมวัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซล หน้ามาพร้อมจอสัมผัส ขนาดใหญ่ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay รวมถึงการตกแต่งที่ผสมผสานความแข็งแรง เข้ากับความหรูหราเล็กๆทำให้ห้องโดยสารเหมาะ ทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกล เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็จะเต็มตามสไตล์โตโยต้ายุคใหม่ คุณจะได้เห็นจอมาตรวัดดิจิทัล พอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งแท่นชาร์จไร้สาย และระบบเชื่อมต่อที่ทันสมัย ส่วนระบบความปลอดภัย ก็มาพร้อม Toyota Safety Sense ทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติเรียกได้ว่าครอบครัวเล็กๆ หรือผู้ขับขี่ในเมืองก็มั่นใจได้เต็มที่ ขุมพลังใต้ฝากระโปรงถือว่าน่าสนใจมากสำหรับตลาดต่างๆ จะได้เครื่องยนต์หลากหลาย โดยคาดว่ารุ่นเริ่มต้นจะใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่เน้นความประหยัดแต่ยังแรงพอสมควรขยับขึ้นมาอาจมีรุ่นไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตรที่เหมาะกับยุคปัจจุบัน ให้ทั้งสมรรถนะ และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมส่วนบางประเทศ อาจมีเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแรงบิด และความอึดของโตโยต้า ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาในบางตลาด ส่วนระบบขับเคลื่อนก็มีให้เลือกทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ ซึ่งแม้จะไม่โหดเท่า Fortuner รุ่นใหญ่ แต่ก็เพียงพอสำหรับคนที่อยากได้ความมั่นใจเวลาเจอถนนลื่น หรือออกทริปเล็กๆ นอกเมือง การขับขี่ถือเป็นจุดแข็งอีกอย่างด้วยขนาดที่กระทัดรัดกว่า Mini Fortuner จึงขับง่ายคล่องตัวและจอดสะดวกในเมืองใหญ่ แต่ยังให้ทัศนวิสัยสูงตามสไตล์ เอส ยู วี ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขับแล้วนุ่มแต่ยังตอบสนองฉับไว และที่สำคัญน้ำหนักเบาทำให้ควบคุมรถได้ง่าย และมั่นใจมากขึ้น เรื่องราคาก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ เพราะโตโยต้าวาง Mini Fortuner ให้เป็นทางเลือกที่เข้าถึงง่ายกว่ารุ่นใหญ่ ราคาคาดว่าจะสูงกว่า Toyota Corolla Cross เล็กน้อย แต่ต่ำกว่า Fortuner ตัวเต็มพอสมควรทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้ เอส ยู วี สไตล์ดุดัน แต่ไม่อยากจ่ายหนักเกินไป ถ้าให้ถามว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครคำตอบคือผู้ซื้อรุ่นใหม่ ครอบครัวเล็ก และคนทำงาน ในเมืองที่อยากได้ เอส ยู วี เท่ๆ แต่ใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันรวมถึงคนที่เชื่อมั่นในคุณภาพ และความทนทานของโตโยต้าแต่ไม่อยากได้รถขนาดใหญ่ เกินไปสำหรับตลาดในประเทศกำลังพัฒนานี่อาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ชื่อ Fortuner เข้าถึงผู้คนได้กว้างขึ้น สุดท้ายแล้ว Mini Fortuner จะสานต่อความสำเร็จของ Fortuner ได้หรือไม่จากข้อมูลที่เห็นชัดเจนว่ามันถูกออกแบบมาให้เป็นทางเลือกเสริม ไม่ใช่แทนที่ Fortuner รุ่นใหญ่ Fortuner จะยังคงเป็น เอส ยู วี ที่ทรงพลังและบึกบึน แต่ Mini Fortuner จะเป็นคู่หูที่คล่องตัวใช้งานง่าย และเหมาะกับคนเมือง กล่าวโดยรวม Toyota Mini Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การย่อส่วน Fortuner ลงมาแต่มันคือการออกแบบใหม่ อย่างพิถีพิถัน เพื่อรองรับความต้องการที่เปลี่ยนไปของผู้ใช้ยุคใหม่ ด้วยดีไซน์บึกบึน เทคโนโลยีล้ำเครื่องยนต์หลากหลาย และราคาที่เข้าถึงได้ง่าย มันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของโตโยต้าในอนาคต และนี่คือการรีวิวเชิงลึกของ Toyota Mini Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก คุณคิดเห็นอย่างไรบ้างอยากได้รุ่นเล็กที่คล่องตัวนี้หรือยังชอบ Fortuner ตัวใหญ่ ที่ดูทรงพลังมากกว่าคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Muse เพื่อไม่พลาดเรื่องราวรถใหม่ๆ ที่เราจะพามาเล่าให้ฟังอีกเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าแล้ว อย่าลืมว่าความอยากรู้ของคุณคือเชื้อเพลิงที่ทำให้โลกยานยนต์เดินหน้าต่อไปครับ